อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ หลังจากที่หายไปนานนะฮะมาอัปเดตหน้างานนะครับสำหรับบ้าน ทรงโมเดิร์น124 ตารางเมตรนะครับ เฉพาะตัวในตัวบ้านนะครับ124 ส่วนยื่นไปข้างหน้านั้นก็ เป็นต่างหากอันนี้เป็นเคาน์เตอร์แบบเคาน์เตอร์บาร์นะครับอันนี้พาดูในครัวก่อน เทไปเมื่อตอนบ่ายๆนะฮะ ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบเจ้าของเขาอยากได้นะครับ เอาไว้แบบว่า มีเก้าอี้ สัก2ตัวแล้วก็นั่ง จิบกาแฟยามเช้าตอนเย็นก็นั่ง ก็ชิวๆนะครับ ปลั๊กไฟทางด้าน ขวา ตรงนี้จะกว้างประมาณ30เซนนะครับแล้วก็ยาวนี่ประมาณ2เมตร30นะครับสูงจากพื้นนี่ก็1เมตรพอดีนะครับ หลังจากปูกระเบื้องขึ้นมาก็จะเหลือประมาณสัก95นะครับ อันนี้ผมก็ใส่ วงกบประตูไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะฮะเคาน์เตอร์ครัวนี่ก็กว้างออกมา จากผนังก็60นะครับเผื่อกระเบื้องแผ่นใหญ่แผ่น60นะฮะสูงจากพื้น80นะครับอันนี้เป็นช่องซิงค์ล้างจานนะฮะ ท่อนล่างนั้นยังไม่ได้ต่อนะครับโด่ขึ้นมาแต่ท่อน้ำดีขึ้นมาเฉยๆนะฮะเหลือแต่ท่อน้ำทิ้งนะครับเดี๋ยวก็จัดการเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นช่องแบบ สองประตูนะครับตรงซิงค์ตรงนี้เป็นช่องเตาแก๊สตรงนี้โล่งนะครับไม่มีประตูนะครับจะเปิดโล่งเจ้าของต้องการเปิดโล่งนะครับ แล้วก็ทางขวาตรงนี้เป็นที่วางหม้อหุงข้าวก็จะเป็นอีก2ประตูเช่นกันนะครับก็ ตรงหน้าต่างพอดีนะฮะหน้าต่างก็ กว้าง1.50 เมตรสูง1.10 เมตรนะครับหน้าต่างสองข้างก็สวยงามนะฮะตรงซิงค์ก็มีหน้าต่าง ตรง แก๊สก็มีหน้าต่างนะฮะ ห้องครัวก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับความกว้าง3คูณ3นะฮะ3คูณ3 3คูณ3เฉพาะตัว ถ้าวัดตากว้างนี่ก็จะ มัน5เมตรนะครับ5เมตรกว้างจากฝั่งนี้ไปถึง เคาน์เตอร์นะฮะมี5เมตร ตรงนี้จะเป็น step หรือห้องนอน ห้องน้ำ แบบ รวม นะครับอันนี้มืดนิดนึงยังไม่ได้ต่อไฟ นะครับยังไม่ได้ใส่หลอดไฟ อันนี้ข้างนอกนี่เรียบร้อยแล้วใส่แล้วทาสีไปแล้วนะฮะ ก็เหลือเก็บรายละเอียดเราก็ทาสีผนัง ทาสีผนังเสร็จแล้วก็จะปูกระเบื้องนะครับเหลือนี่ฮะตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ เป็น หน้าต่างนะฮะมีอยู่ทั้งหมด5บานนะครับเดี๋ยวทาสีผนังเสร็จก็ จะใส่ทั้งทาทั้งนอกทั้งในก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะเปื้อน ก็ สวยงามนะฮะ หลังใหญ่มากอันนี้เป็นร้านค้าด้วยนะฮะอย่างที่เคยเกริ่นๆไปใน ตอนเริ่มก่อสร้างครับเป็นร้านค้า ด้านหน้าเนี่ยฮะจะเป็นร้านค้านะครับตรงนี้ ขายของนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นนั่งเล่น เป็นห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่หนึ่งห้องอยู่ติดกับ ขายของนะครับ จัดมาทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอน เล็กนะครับห้องนอนเล็กส่วนตัวของ เจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็มีอีกห้องหนึ่งทางฝั่งนู้นตรงทางนี้นะครับติดห้องน้ำจะเป็น2ห้อง นะครับอีกห้องหนึ่งของลูกชายจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับด้านนอกประตูเข้าด้านนอกนะครับเดี๋ยวพาไปดูก็ได้ฮะ ก็เจ้าของเขาออกแบบเองนะฮะผมก็ทำตามเจ้าของนะครับ อันหลังนู้นเป็นของลูกชายอีกคนนึงครับ สร้างเสร็จไปนานแล้ว เนี่ยฮะ เดินมา ออกจากประตูหลังบ้านครัวนะครับก็มาเข้าห้องนอนของลูกชายอีกท่านหนึ่งนะครับมีห้องน้ำในตัวนะครับนี่ห้องขนาดกระทัดรัดนะครับ3 คูณ 3นะฮะ3 คูณ 3 เมตร50 3 คูณ 3ห้องน้ำนะครับก็วางท่อสลิปอะไรเรียบร้อยนะครับ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับนะฮะก็ ข้างในนั้นก็จะเป็น อาบน้ำฝักบัว shower ก็เหลือ อันนี้ผมทาสีฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเหลือสีผนังนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ปูกระเบื้องนะครับนี่ฮะ ออกแบบได้ คือออกแบบเองนะครับไม่ได้ไปดูแบบที่ไหนนะฮะเจ้าของออกแบบเอง แล้วก็สวยสวยจริงๆนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับแล้วอัปเดตงานให้ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยเดินทะลุไปข้างหน้าก็ โอ้อ่างอลังการใหญ่มาก อ่ะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ